เก็บได้ไข่ไข่มันจะอยู่กับไม้
ครับ
คุณเห็นไม้ไหม
อ่าฮะ
อ่ะไข่อยู่กับไม้อ่ะปุ๊บแล้วก็ผมเอาไข่มาฟัก
ครับ
อ่ะเดินเข้ามาเลย
ครับผม
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ครับ
เนี่ยวิธีการฟักไข่ของผมแบบของผมนะ
อ่าฮะ
เนี่ยเอาไข่ปุ๊บ
อือฮึ
เนี่ยกากถั่วเหลือง
อ๋อกากถั่วเหลืองไว้อย่างนี้
เนี่ยเอาไข่วางเนี่ยแล้วอันนี้วาง
ครับ
ถ้าเราจางวางกับกากถั่วเหลืองเลยกากถั่วเหลืองมันจะเน่าก่อน
อ่าฮะ
มันไม่ถูกอากาศมันจะเน่าก่อนเราก็ให้มันรอหน่อยเนี่ยแล้วไข่
อ๋อ อ๋อ ครับ
เนี่ยเป็นตัวเนี่ยประมาณ4 วันถึง5 วัน
อือฮึ
4 วันเป็นตัวหมกเนี่ยแล้วมันก็ลงมาอยู่ในกากถั่วเอง
ครับ
นี่นะขั้น
ขั้นตอนแรก
ตอนนี้นะเนี่ยนี่ผมเก็บไข่วันที่1วันนี้วันที่ 2
อ่าฮะ อ่า
เนี่ย25 กรัม
อืม25 กรัม เก็บไข่มันอยู่ขั้นตอนนี้อยู่ใช้เวลากี่วันพี่
เป็นตัวหมก4 วัน
อ่า
แต่ว่าให้อยู่ที่เนี่ยอยู่ประมาณ6 วันถึง7 วัน
หก อ๋ออาทิตย์หนึ่ง
มันก็จะมาเป็นอย่างนี้ต่อ
ครับผมอ่ะไปขั้นตอนที่สอง
อันนี้คือชุดนี้นะผมเตรียมไว้เนี่ยอันนี้ของวันที่28 29 30 31 1 2วันที่5เนี่ยพึ่งเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
ผมจะเอาเนี่ยมาแบ่
อ๋อแบ่งลงสี่บอกสี่
งลงเป็นสิ
ถ้วย
คือผมเลี้ยงจนผมรู้ว่าในหนึ่งกระมังผมเนี่ย
สี่ถัง อ่า
มันจุได้อยู่ประมาณ6 โลถึง7 โล
อ่า
15 วัน
ครับ อ๋อใช้เวลา15 วัน
15 วัน อยู่ในเนี่ยประมาณ5 วัน6 วันมาอยู่ในนี้ก็อยู่ประมาณอีก10 วัน
ครับ
ก็ประมาณ15-16 วัน
อือฮึ เสร็จปุ๊บแล้วเราให้อาหารยังไงอะพี่กากถั่วเหลืองอย่างเดียวเลยเหรอ
อยู่ในเนี่ยปุ๊บมาย้ายใส่เนี่ย
ครับ
มันจะไม่กินอาหารอยู่ประมาณแค่3 วัน4 วันเพราะมันจะกินอาหารที่เราทิ้งไว้ให้
อือฮึ อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยที่วันที่24วันนี้วันที่6วันที่7 8นี่
ครับ
วันที่8นี่หนองก็ได้ไซส์นี้ เนี่ย
อือฮึ ครับ ก็ได้ไซส์แล้ว
ได้ไซส์แล้ว
ครับ
เนี่ยประมาณ
แล้วนี่เราต้องเติมอาหารไหมพี่
เติม
เติมเรื่อยๆใช่ไหม
วิธีการผมอาจจะไม่เหมือนใคร
ครับ
บางคนเนี่ยเขาเลี้ยงปุ๊บเขาใส่อาหารทีเดียวโค้มแล้วให้อยู่แม่ง15
อ่า
วัน20 วันเลย
อ่า
แต่ผมอะคือมาจากการเลี้ยงปลา
ครับ
การที่ผมใส่อาหารเช้าเย็น
อ่า
ผมเลี้ยงอาหาร2 มื้อเช้าเย็นเพราะว่าผมได้รู้ว่า
อืมเช้าเย็น
มันกินไม่หมกเราก็ไม่ต้องใส่
อ๋อ อ่า
มันกินหมกเราก็ใส่เพิ่ม
ครับ
1ประหยัดเราด้วย2อาหารไม่หมักหมมด้วย
ครับ
คือถ้าคุณใส่ไปปุ๊บอะ ใช่วิธีการจัดการมันง่าย
อ่า
แต่ว่าผลสุดท้ายคุณต้องมานั่งแก้บางทีหนองเนี่ยร้องกันไปมันตาย
อือฮึ
บางทีแฉะกันไปมันหนี
อืม ควรจะทำโรงเรือนใช่ไหมพี่ถูกไหมต้องมีโรงเรือน
ไม่ต้อง
หรือว่ามุ้ง
คุณไปทำทีแรกอะนกมันจะไม่มากวนคุณหรอก
อ่าแต่สักพักหนึ่ง
นั่นแต่นั้นสักพักหนึ่งมันจะมาเนี่ยผมทำทีแรกผมเพิ่งมาทำปีนี้เอง
ครับ
แรกๆอะนะคุณทำเยอะนกแบ่งนกมากินมั่งก็ได้
อ่ะให้มันบ้าง
ให้มันบ้าง
ให้มันบ้างให้มันบ้าง
แล้วเวลามันเยอะจริงๆจนเรารู้สึกว่ามันรำคาญแล้วเราค่อยทำโรงเรือนก็ได้
ค่อย อ่าโอเคทำบุญไปก่อน
ทำ
เออเข้าใจได้พี่
มึงไม่ต้องซีเรียสมากเนี่ยก็ประมาณนี้นี่ก็จากรูปมาปุ๊บเนี่ยมาแล้วก็มานี่
ครับ อ่าสองอันนี้มาขั้นตอนที่สาม
10 นี่ก็อยู่ประมาณ24 6 7 8นี่8วัน
ครับ เสร็จพอเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บไป
8 วันผมจะเก็บ นี่มาถึงช่วงเวลานี้ที่ผมใช้เลยเนี่ย
ครับ
หนอนเนี่ยประมาณ15วัน
15 วัน
เนี่ยคือไซส์15วัน
ครับ
เนี่ย15วัน
ครับขออนุญาตนะพี่นะติดไว้หน่อยเดี๋ยวรีวิวในเพจ ครับผม
เนี่ยหนอน15วัน
อ่า
15วันนี่คือผมขาย
ครับขายเลย
เลย
อันนี้ขายใครอะพี่
ถ้า ก็ขายคนเลี้ยงปลาโดยวิธีการแพ็ค
อืม
เดี๋ยวพาไปดู
อ่าฮะ
15วันเนี่ยอ่านนี่ถึง15วันปุ๊บเนี่ยไอ้ขายก็ขายไป
อ่า
อีกส่วนหนึ่งเราต้องเก็บเป็นพ่อแม่เพื่อจะเป็นแมลง
อ่า เราไปเก็บตรงไหนพี่
นี่ไงก็มาตรงนี้ไง
เสร็จปุ๊บ
นี่ไง
ขั้นตอน
อุ้ยระวัง
อ่าฮะ
มาใส่เป็น จากนู้นเราใส่เท่าไหร่ไม่รู้แต่มาตรงเนี้ยกระมังละ1
ครับครับ
กิโล
อันนี้ขั้นตอนที่สี่
นี่เนี่ยมาทำเก็บเป็นพ่อแม่แล้ว
อ่าทำพ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่พันธุ์
ครับ
นี่กระมังละ1 กิโล
อือฮึ
ใส่อาหารเช้าเย็นใส่อยู่ประมาณ10
อืม
วัน
ครับ
มันจะกลายเป็นหนองไซส์ประมาณ นี่
มาต่อที่ขั้นตอนที่
ไง นี่ไง
10 วัน
เริ่มมีตัวดำ
เริ่มจะเป็นตัวดำแล้ว
เริ่มมีตัวดำแล้ว
ครับผม อือฮึ อันนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ละ
ยังไม่ถึงเวลามัน
ยัง ยังไม่ถึงใช่ไหม
ก็ยังกินอาหารอยู่แต่กินน้อยลงจากลูกกินไป
ครับ
100% เนี่ยจะกินเหลือประมาณสัก
อ่า
40%
อ่าฮะก็ใส่อาหารเช้าเย็นเหมือนเดิม
ก็ใส่อาหารเช้าเย็นแต่ใส่น้อยลงน้อยลงมากๆเลยอะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ต้องดูแลความชื้นดูแลอะไรเพราะหนอนเนี่ยยิ่งดำเท่าไหร่มันจะยิ่งไม่ชอบความชื้น
อ่า
มันจะต้องการแห้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาถึงเวลาปุ๊บเนี่ย
อ๋อ ครับ
จากตรงนู้นปุ๊บเนี่ยเราต้องล้างขี้
ครับ
แล้วมันก็จะมาเกลี้ยงหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย
ล้าง
แต่ก็ยังใส่อาหาร
ล้างใช้ไอ้
ก็ใช้ตะกร้าเหลืองๆแบบนั้น
อ๋อใช้ตะกร้าตัวนู้นนะล้างขี้
เพราะขี้มันจะเหลวๆไง
ครับ ไอ้ขี้หนอนเนี่ยคือตัวนั้นที่ขายได้โลละ
ไม่ใช่ขี้หนอนนี่ก็คือมาจากหนอน15วันนี้
อ๋อ
ที่เราถึงเก็บได้ส่งขี้พ่อแม่นี่ล้างลงน้ำไปเลยในบ่อปลาเลย
อ่าฮะ อ่า ครับ ขี้พวกเนี้ยนะพี่
เนี่ยนี่เก็บได้
อ่า
ถ้าอย่างนี้เก็บได้
ครับ
ถ้าอย่างนี้เก็บไม่ได้มึงเละ
อ๋อมันเละไป
อย่างเงี้ยเนี่ย10 กว่าวันเนี่ยมึงเละ
ครับ
คือถามว่าเก็บได้ไหมเก็บได้เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
มันเก็บได้
แต่อ๋ออ๋อแต่มันเละ
แต่มึงเละแล้วมึงเสียเวลาในการทำงานเราก็ล้างทิ้งไปเลยเพราะในบ่อเรามีปลาอยู่แล้ว
ไม่ work ครับ อืมให้ปลากินได้
จากตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย มันจะดำอยู่ประมาณ 10-20%
ครับ
แล้วก็มาถึงชุดสุดท้ายแล้วเนี่ยชุดนี้นี่
อ่า
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้
ครับผม อันนี้ดักแด้
เกือบดักแด้แล้ว
เกือบดักแด้
มันเรียงขยับตัวอยู่
ครับอืม
เห็นไหมมันยังขยับตัวอยู่
อ่าฮะ
มันก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่
ครับ
เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยนี่น่าอยู่ประมาณสัก5 วัน 6 วัน
5 ถึง 6 วัน
มันจะเริ่มเป็นดำเนี่ยประมาณสัก 80-90% ปุ๊บเนี่ยจะมาถึงขั้นตอนสุดท้าย
อือฮึ ครับ
อันเนี้ยผมจะวางเนี่ยจนกว่าจะเริ่มมีแมลงออก
อืม
เห็นไหม
อ่า
เนี่ยถึงเวลาเข้ามุ้งแล้ว
อ่าฮะ
ปุ๊บจบกระบวนการ
ก็เอาเข้ามุ้งเลย
เนี่ยเวลาหนอนที่มันจะเป็นแมลงแล้วคุณลองจับดู
ครับ
คุณจะมีความรู้สึกว่ามันแห้ง
อุ้ย <laughs> ไม่เคยจับเลยพี่
อ้าวจับไปเถอะคุณจะเลี้ยงคุณจะไปกลัวอะไรอ่ะ
ว้าเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนทำใจก่อนเดี๋ยว
คุณจะเลี้ยงคุณจะกลัวอะไรล่ะ คุณกลัวแล้วคุณจะเลี้ยงไงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวใส่ถุงมือได้พี่
อุ้ยคุณเสียเวลางาน
เหรอ
เนี่ย
โอเค
มันจะนิ่งแล้วมันจะไม่ขยับตัวน้อยลงน้อยลงน้อยลงจงเบาหวิวกรอบๆอ่ะเนี่ย
ครับ อ่าอ่าฮะ
มันก็จะเริ่มมีออก
อ่า
พรุ่งนี้ผมเอาเข้ามุ้ง ครบกระบวนการจบเรียบร้อย
อ๋อ ครับอ่าฮะ แล้วในนู้นเราต้องให้อาหารอะไรไหมพี่
ไม่มีเลย ไม่มีให้น้ำอย่างเดียวเลย
น้ำอย่างเดียว
เอาคุณเอาเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อ่า
3 วันถึงประมาณ3 ถึง 5 วันมันจะแตกตัวเต็มเลย
อ่าฮะ
หลังจากแตกตัวปุ๊บคุณให้น้ำ
อ่า
แล้วประมาณสัก5 วันอ่ะมันจะเริ่มไข่
อ่า
คุณก็เก็บไข่
อ่าฮะ
แล้ว5 วัน 6 วัน 7 วันมันก็ตาย
ครับ
มันเกิดมาเพื่อออกไข่ เพราะนั้นเวลาคุณทำอ่ะคุณก็ต้องมีดักแด้เข้าทุก4 วัน
อือฮึ อ๋อต้องเอาดักแด้อันนี้เข้ามุ้งทุก4 วัน
ใช่ 4 วัน เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนว่าหลังจากที่เหลือขายเนี่ยคุณต้องมีแบ่งไว้อ่ะคุณมุ้งนี่เท่าไหร่อ่ะของผมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมใช้ทั้งหมด
จะได้
เก็บครั้งละ5 โลแต่5
อ่า
โลเนี่ยหนอน15 วันเนี่ย
ครับ
เลี้ยงต่อ10 วันเนี่ยมันจะกลายเป็น15 โลงอกมา 3 เท่า
อืม อือฮึ
จากตัว15 วันเนี่ยมันจะงอกมา3 เท่า
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
มันก็จะกลายเป็น15 โล
อ่า อ๋อมันคูณสาม
คูณ3เพราะว่าตัวเล็กมันจะใหญ่ขึ้นไงเป็นพ่อแม่มันใหญ่ขึ้นไง
อืม อือฮึ
เนี่ยเท่ากับว่าผมเก็บพ่อแม่เนี่ย15 โล
อืม ก็คืออันนี้ก็คือเป็นไอ้นี่เลยใช่ไหมพี่แล้วอันนั้นมีไว้ทำไมอะพี่ไอ้ชั้นี่
ก็น ไงไว้ใส่พ่อแม่ไง
ๆอ๋อใส่พ่อแม่
ใส่พ่อแม่ไง
เอาจากนี่เข้าไปใส่โน่น
เอาจากเนี้ยไปใส่ในถาดใช่แล้วมันเวลามันออกอ่ะมันออกไม่พร้อมกัน
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
กว่าจะออกหมกเราต้องมีเป็น10 วัน
ครับ
ชุบหนึ่งเนี่ยเอาเข้าไปเนี่ยต้องอยู่นะประมาณ10 วัน
ไม้เราก็ทำไว้ให้เขาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ไม้นั่นก็ผมก็ใช้กากถั่วเนี่ยล่อ
อ๋อกากถั่วอยู่ข้างล่าง
ใช่กากถั่วอยู่ล่างเก็บไข่เนี่ยต้องเข้าไปเก็บปุ๊บแล้วก็เอามาขูดเนี่ยขาวๆนั่นไข่
ครับ อือฮึ ขูดมาแล้วก็เป็นครับขั้นตอนแรก
แล้ว ก็เป็นขั้นตอนแรกใช่นั่นก็คือครบกระบวนการ
อ๋อโอเค อ่าฮะ
คุณดูเป็นแนวทาง
ครับ
คุณไม่ต้องบอกว่าเอาแบบผมเป๊ะ
ครับ
คุณแรกๆกับคุณใช้มุ้งอะเชื่อผมง่ายสุดง่ายสุด
อ่า มุ้งสั่งไว้แล้วพี่6 คูณ 6 คูณ 4
ก็ใหญ่ไปนิดนึง
ใหญ่ไปใช่ไหม
ใหญ่ไปคือใหญ่ไปปริมาณที่กว้าง
ครับ
มันคือแมลงอ่ะมัน